และตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับเมืองมาจูโร่นะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศหมู่เกาะมาแชลครับนี่ครับผมอยู่ด้านหน้าสนามบิน และก็เป็นธรรมเนียมของประเทศแถบนี้นะครับเขาก็จะมอบพวงมาลัยให้เราเหมือนเป็นการต้อนรับนะครับนี่นะฮะด้านหน้านี่เองนะครับเราเดินทางมาจากประเทศไมโครนีเซียเนี่ยนะฮะหลายต่อด้วยกันนะครับก็คือเขาจะมีการบินมาแล้วก็มา drop รับคนขึ้นลงอีกสองจุดนะครับก็เป็นเกาะนะฮะในประเทศไมโครนีเซียเกาะหนึ่งแล้วก็อีกเกาะหนึ่งคือเกาะในประเทศมาแชลนะฮะแล้วก็เราก็มาถึงที่นี่นะครับซึ่งเป็น เมืองหลวงนะครับของประเทศมาแชลนะครับสำหรับประเทศหมู่เกาะมาแชลเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ใน มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับก็จะเลยมาทางไมโครนีเซียนะครับ ทางตะวันออกเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเวลามันบวกไปอีกหนึ่งชั่วโมงทุกทุกประเทศที่เราบินมาเนี่ยบวกทุกหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงมาเรื่อยตอนนี้ที่นี่ประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับประเทศนี้เป็นประเทศเล็กๆนะครับก็มีประชากรอยู่แค่ประมาณ หกหมื่น คนนะครับแล้วก็มีพื้นที่นะครับประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ตารางกิโลเมตรนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับสำหรับประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่ยังเรียกว่าไม่พัฒนาเท่าที่ควรนะครับเพิ่งออกจากสหรัฐอเมริกานะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั่นคือเขาเป็นอิสรภาพจากอเมริกาเนี่ยประมาณ สามสิบสาม ปีแค่นี้เองนะครับแล้วก็ประเทศเขายัง ถือว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับเพราะว่าทางการปลูกพืชผลการเกษตรเนี่ยที่ดินเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของการประมงรอบๆนี้ก็คือมีต่างประเทศมาสัมปทานทั้งญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเขาก็มาจับทูน่าเป็นจำนวนมากเลยทำให้ประเทศเขาเนี่ยต้องนำเข้าปลากระป๋องด้วยซ้ำไปนะครับ นะครับแล้วก็ยังต้องการการช่วยเหลือนะครับจากสหรัฐอเมริกาอยู่นั่นเองนะครับนี่ครับลองชมบรรยากาศด้านหน้าสนามบินนะฮะนี่นะฮะ อากาศตอนนี้ค่อนข้างจะ อบอ้าวนะครับตามลักษณะของประเทศ เขตร้อนชื้นนั่นเองนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าประเทศนี้ จะมีอะไรน่าเที่ยวบ้างครับเดี๋ยวตอนนี้ขอเดินทางไปเช็คอินที่โรงแรมทานอาหารเย็นครับ นี่เราก็เดินทางมาถึงโรงแรมเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดบนเกาะแห่งนี้เลยนะครับ ก็ถนนที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า ถนนค่อนข้างจะเล็กๆนะครับแล้วก็ประเทศเขายังไม่ค่อยเจริญพัฒนาเท่าไหร่ นะฮะพอดีเราฟังชื่อมาแชลนี่ดูเหมือนว่าแบบน่าจะเป็นอะไรที่หรูหรานะครับแต่ประเทศเขาจริงๆก็อย่างที่เห็นด้านนอกนี่เลยนะครับ นี่นะฮะถนนหนทางก็จะเล็กๆนะฮะบ้านก็จะเล็กๆแบบนี้นะครับ นะฮะแต่โชคดีที่เราได้พักโรงแรมที่ค่อนข้างดีนี่ บนเกาะแห่งนี้นะครับ นี่นะตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มแล้ว เรากำลังจะเข้าเช็คอินในโรงแรม ชื่อว่า Marshall Island Resort นะฮะ และนี่ก็คือแผนที่นะครับของ ประเทศหมู่เกาะมาแชลนะครับเราอยู่บนเกาะที่เรียกว่าสำคัญที่สุดนะครับ ชื่อว่าไรร็อกนะฮะเกาะเป็นรูปบูมเมอแรงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีถนนเส้น main หลักแค่หนึ่งเส้นแค่นี้เองนะครับแล้วก็มีสะพานหนึ่งสะพานแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะเที่ยวกันอยู่ในนี้นะฮะ นี่นะครับมีอยู่แค่นี้เองนะครับ นี่นะครับประเทศเล็กๆนะครับวันนี้เป็น city tour ชมเมืองอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวออกไปดูครับว่าเราจะ เจออะไรบ้างนะครับนี่นะครับลองชมนะฮะถนนหนทางบรรยากาศนะครับของ ประเทศหมู่เกาะมาแชลนะครับ ตอนที่เราบินมาจากไมโครนีเซียนะฮะเราจะได้ stop หนึ่ง stop นะฮะที่มาเจแรนนะฮะหมู่เกาะนั้นเป็นหมู่เกาะที่ ทหารสหรัฐเนี่ยเขาใช้ทดลองระเบิดปรมาณูหลายครั้งในช่วงสงครามโลกรวมถึงเกาะนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มันเป็นตำนานของก็อดซิลล่าก็คือกำเนิดที่หมู่เกาะนั้นนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ และเกาะนี้นะครับก็เป็นเกาะที่มีถนนเส้น main หลักคือเส้นเนี้ยนะครับด้านถนนเนี้ยมีอยู่แค่เส้นเดียวนะครับเป็น main หลักตั้งแต่หัวเกาะจนท้ายเกาะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการจัดวิ่งมาราธอนอยู่บ่อยเพราะมันวิ่งง่ายมากนะครับนี่นะฮะถ้าดูจากแผนที่เราก็จะเห็นได้ว่าเป็นรูปเหมือนบูมเมอแรงแบบนี้นะครับแล้วก็มีถนนเส้น main แค่เส้นเดียวก็คือเส้นที่เราเห็นอยู่เพราะฉะนั้นไม่มีทางหลงแน่นอนนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเลี้ยวอะไรเลยนะครับประเทศเขาแคบๆแบบนี้ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีทะเลอยู่สองฝั่งนะครับเป็นประเทศที่แปลกดีนะครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่นี่เลยครับมิสโกมาร์เก็ตนะครับเป็นตลาด wholesale นะครับหรือเรียกว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับในเกาะนี้เลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไรขายบ้างครับ นี่ก็คือผลไม้ของเขานะครับนี่นะฮะเทนนินัสนะครับนี่นะครับเราเคยทานทีนึงแล้วครับตอนไปประเทศแปซิฟิกใต้รอบที่แล้วนะครับมันก็จะเป็นน้ำหวานๆมันอยู่ตามชายทะเลนะครับก็กัดกัดเคี้ยวๆกินได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีกล้วยด้วยนะครับนี่นะฮะ เขาก็จะขายแบบนี้เลยนะครับ ขายเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ก็จะมาชิมนะครับผลไม้ท้องถิ่นนะครับเพนเดนัสนะครับจริงๆแล้วผมเคยชิมแล้วในคลิปที่แล้วแปซิฟิกแต่ชิมให้อีกรอบสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะฮะนี่นะฮะผลไม้เป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆขนุนมันต้นมันจริงๆเนี่ยเคยกินจากต้นมันแล้วเป็นคล้ายๆต้นต้นเตยหรือว่าแต่ว่ามันต้นใหญ่ๆอยู่ริมทะเลนะครับเดี๋ยวชิมให้ดูนะฮะ มันจะหวานหวานมีกลิ่นคล้ายๆมะม่วงนะครับปนกับขนุนนะฮะนี่นะฮะพอกัดแล้วมันจะมีน้ำหวานหวานออกมานะครับแต่มันจะยุ่ยๆเคี้ยวด้วยครับเคี้ยวอ๋อเคี้ยวอ๋อ เคี้ยวแล้วดูดน้ำมันนะครับ เนี่ยฮะเคี้ยวแล้วก็ดูดน้ำมันหวานหวานนะครับ นะ แปลกดีครับเป็นผลไม้ที่เขาขายในตลาดเลยนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่ามาชิมถ้ามาเที่ยวที่อ่าประเทศหมู่เกาะมาแชลครับ และที่เห็นด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือเป็นธงชาติของหมู่เกาะมาแชลนะครับเนี่ยฮะก็มีรูปดวงอาทิตย์แล้วก็มีเส้นนะฮะเส้นตรงกลางสองสีที่เป็นสีเหลืองกับสีขาวเนี่ยฮะอ่าหมายถึงฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกเพราะว่าประเทศเขาเนี่ยเป็นแนวยาวนะครับอ่าโดยเป็นรูปเหมือนบูมเมอแรงนะครับโดยสองฝั่งเป็นทะเลเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาจะบอกว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาอยู่ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งตะวันออกแค่นั้นเองเพราะถนนมันผ่ากลางนะฮะสีฟ้าคือน้ำทะเลแล้วก็รูปดวงดาวเนี่ยมันจะมีอยู่สี่แฉกหมายถึงเกาะหลักทั้งสี่เกาะนะครับของประเทศหมู่เกาะมาแชลแล้วก็สีขาวกับสีเหลืองตรงกลางยังหมายถึง สีขาวยังหมายถึง peaceful นะครับหมายถึงความสงบนะครับส่วนสีเหลืองก็คืออิสรภาพนั่นเองครับ สำหรับแพนนัสนะครับหนึ่งถุงเต็มๆนะครับเมื่อกี้ที่ซื้อมานะครับก็คือ ราคาสองถุงห้าเหรียญนะครับถุงหนึ่งก็สองเหรียญกว่าก็ตกอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับนี่นะ แต่ว่าทานแล้วก็รสชาติเฉยๆนะครับแค่มีน้ำหวานๆออกมาเท่านั้นตอนนี้ฝนก็ตกนิดหน่อยนะครับเราก็เดินทางมาถึง Handicraft Shop เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ไกลกันเลยครับขับรถไม่ถึง สองสาม นาทีนะฮะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรขายบ้างนะครับดูเป็นห้องเล็กๆมากเลยฮะ นี่นะครับของที่ระลึกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกงานจักสานนะครับเป็นทำจากไม้นะครับมีองค์ประกอบเป็นของทะเลบ้างปนๆไปนะฮะ นี่ครับอย่างเรือลำนี้นะครับก็ ราคาสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ ก็ถือว่าแพงใช้ได้นะครับ ลำหนึ่งเป็นพันเลยเหมือนกัน นี่นะครับเรามองข้างๆริมถนนสองฝั่งนะครับ เราจะเห็นป้ายนะฮะหาเสียงเลือกตั้งเยอะไปหมดเลยนะครับของเขานะครับเขาจะเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยยี่สิบแปดคนนะฮะโดยบนเกาะนี้ซะห้าคนที่เหลือก็เกาะอื่นเกาะละคนเกาะละคนมารวมกันนะฮะเป็นรัฐบาลนะครับ นี่นะครับแล้วก็ประเทศเขาเนี่ยนะฮะก็ อาชญากรรมก็ไม่เยอะมากมายนะเพราะมีคุกอยู่หนึ่งคุกซึ่งเขาบอกว่าช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็จะเหมือนปล่อยนะฮะแต่ว่ากลางคืนก็เหมือนกับอ่าให้เข้าไปอยู่นะฮะก็จะดูแปลกๆสักหน่อยนะฮะ เป็นกฎหมายของเขาประมาณนั้นนะครับ นี่นะฮะผมคิดว่ามันน่าจะหลบหนีออกนอกประเทศได้ยากเพราะเกาะเขามีอยู่แค่นี้เอง นี่ครับตอนนี้เราก็มุ่งหน้าลงไปทางใต้แล้วนะครับ ทั้งเกาะเขามีอยู่สักยี่สิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับอยู่ใกล้ๆนะฮะ และหลังจากที่เรานั่งรถมาแป๊บเดียวนะครับก็มาถึงที่นี่แล้วฮะนี่นะครับ มาจูโรบริดจ์นะครับก็เป็นสะพานที่สำคัญของประเทศเขาเป็นสะพานที่สร้างเชื่อมเกาะเหนือกับเกาะใต้ของมาจูโรนะครับซึ่งสร้างโดยชาวญี่ปุ่นตั้งแต่หลังสงครามโลกใหม่ๆนะฮะนี่นะครับ นะฮะไม่ได้สวยงามมากไม่ได้ใหญ่มากแต่เป็นสะพานที่สำคัญของประเทศเขาที่เราต้องมาดูนะครับนอกจากนี้นะครับรอบๆนี้นะครับยังมีชายทะเลที่สวยงามนะครับอาจจะไม่ได้มีชายหาดอะไรเยอะแยะนะครับนี่นะฮะตรงนี้ก็ยังมีท่าเรือที่อ่ายื่นออกไปข้างนอกด้วยนะครับลองชมบรรยากาศรอบๆตรงนี้นะครับนี่นะฮะ นี่ครับสามารถมาชมวิวได้นะครับแต่น่าจะเล่นน้ำไม่ได้นะครับเพราะมีแต่หินนะฮะแล้วก็คลื่นข้างนอกนู่นค่อนข้างจะแรงครับ สำหรับประเทศนี้นะครับ ยังมีไซต์ดำน้ำนะครับที่นี่เนี่ยเขาจะดำดูปลาฉลามกันด้วยนะครับเมื่อสองปีที่แล้วนะครับยังสามารถที่จะล่าตกปลาฉลามได้แต่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นสัตว์อนุรักษ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยก็จะมีปลาฉลามตัวใหญ่ๆอยู่รอบเกาะด้วยนะครับ และเมื่อก่อนนี้นะครับ สนามบินจะอยู่ตรงโค้งบูมเมอแรงนะฮะในสมัยสงครามโลกนะครับซึ่งก็คือบริเวณแถบตรงกลางๆนะฮะตรงนี้นะครับแต่ปัจจุบันนะสนามบินย้ายมาอยู่นะฮะด้านแถวนี้นะฮะด้าน ทางตอนใต้ของเกาะนะครับซึ่งเขาบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับเขาขาย ที่ดินทั้งหมดสนามบินเนี่ยครับแค่ราคายี่สิบห้าเซนต์นะครับก็เปรียบเสมือนเป็นการบริจาคนะครับให้กับประเทศนั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับอนุสรณ์สถานสงครามโลกครั้งที่สองครับแห่งประเทศมาแชลนะครับที่เห็นด้านหลังตรงนี้นี่เองนะครับนี่นะครับเป็น เล็กๆนะครับเราอาจจะเคยเห็นอนุสรณ์สถานมาหลายประเทศนะครับเพราะจะทำใหญ่ บางที่นี่อยู่บนยอดเขากินพื้นที่เกือบทั้งเขาอะไรเงี้ยนะฮะบนยอดเขาทั้งหมดแต่ที่นี่เนี่ยก็คือจะมีอยู่แค่นี้นะครับนี่นะฮะถ้าอีกด้านหนึ่งก็เป็นคล้ายๆอัฒจันทร์นะฮะฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับประเทศหมู่เกาะมาแชลนะครับก็เป็นหนึ่งในสมรภูมิรบนะครับแต่อาจจะ ไม่รุนแรงมากนะครับในยุคนั้นเนี่ยนะครับ มาแชลแห่งนี้นะครับก็อยู่ฝั่งญี่ปุ่นนั่นเองนะครับเขาร่วมกันต่อสู้กับทหารสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีคนเสียชีวิตนะฮะอนุสรณ์สถานแห่งนี้เขาก็สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึง ทหารที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับหลักๆก็จะเป็นคนของประเทศหมู่เกาะมาแชลกับคนญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาก็ไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนว่ามีผู้เสียชีวิตเท่าไหร่ครับต้องชมบรรยากาศรอบๆแบบนี้ฮะนี่ฮะอยู่ติดทะเลเลยครับ และทุกวันนี้เองนะครับสหรัฐอเมริกานะครับก็ยังมีฐานทัพนะครับของสหรัฐอยู่ที่เกาะควาเจแลนนะครับซึ่งฐานทัพของอเมริกาในหมู่เกาะมาแชลก็มีที่เกาะนั้นเกาะเดียวที่เกาะมาจูโรแห่งนี้ไม่มีนะครับ บางครั้งเนี่ยที่นั่นเขาก็จะมีการทดสอบขีปนาวุธระเบิดต่างๆนะครับคนอยู่บนเกาะนี้สามารถมองเห็นการระเบิดได้เลยนะครับแล้วก็เขาก็จะมีจดหมายมาก่อนว่ามันจะมีการทดสอบระเบิดต่างๆนะครับแต่จริงๆเนี่ยเกาะนี้นะครับเป็นเกาะที่เล็กกว่าควาเจแลนเยอะนะครับ ทางคล้ายๆรัฐบาลนะครับของมาแชลเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเอาเกาะควาเจแลนคืนจากสหรัฐอเมริกาเพราะอยากให้คนไปอยู่เพราะว่าเกาะนี้เองเนี่ยเป็นเกาะที่เล็กกว่านะฮะแต่ว่าที่นี่กลับเป็นเมืองหลวงแล้วก็มันขยายพื้นที่อะไรต่างๆได้น้อยนะครับสถานที่ปลูกแบบพืชผักอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่เกาะนั้นจะค่อนข้างใหญ่กว่านั่นเองนะครับแต่น่าจะเอาคืนได้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ที่ที่นี่นะครับเขาก็ support นะครับ ไต้หวันมากกว่านะครับซึ่งไต้หวันก็ขู่บอกว่าถ้า ทางประเทศหมู่เกาะมาแชลเนี่ยไป support จีนปุ๊บเขาจะตัดความช่วยเหลือต่างที่มีอยู่ดังนั้นเนี่ยในเวลาประชุมนะครับระหว่างชาติเนี่ยนะฮะทางจีนเนี่ยเขาก็จะมักจะประณาม ประเทศหมู่เกาะ island นะครับเพราะดันไปสนับสนุนไต้หวันนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวนะครับของประเทศเขาครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ผ่าน President House นะครับด้านซ้ายมือจะมีป้อมยามสีเทาๆอยู่นี่นะฮะครับเราจะแอบถ่ายนะครับ นี่นะฮะป้อมยามแล้วก็เป็นบ้านข้างในนี้นะฮะ นี่นะครับประธานาธิบดีก็พักอยู่ที่นี่เองนะครับ และที่เห็นด้านหลังนี้นะครับก็คือต้นแพนเดนัสนะครับผมไม่แน่ใจว่าเราจะเรียกในภาษาไทยว่าอะไรอาจจะเป็นต้นเตยทะเลอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับนี่นะฮะ ต้นมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ลองเข้าไปดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวจะไปดูผลมันนะครับเวลาติดกับต้นเป็นไงนะครับ นี่ฮะผลมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ใบมันก็มีหนามๆด้วยนะครับถ้าเข้าไปมันก็อาจจะเกี่ยวเราบาดเจ็บได้นะครับตรงนี้มีหลายต้นเลยครับ อยู่รอบๆนี่เลยนะฮะเขามาจอดรถให้เราถ่ายรูป นะที่เราไปชิมที่ตลาดเมื่อเช้าครับ นี่นะครับเขาก็แสดงถึงความสัมพันธ์อันดีแล้วก็แนบแน่นนะครับของประเทศหมู่เกาะมาแชลนะครับกับประเทศไต้หวันนะฮะนี่นะครับ ซึ่งไต้หวันขู่ว่าถ้าไปสนับสนุนจีนเขาจะยกเลิกความช่วยเหลือทุกอย่างนั่นก็คือหมู่เกาะมาแชลก็สนับสนุนไต้หวันนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมอยู่ด้านหน้าป้าย Have a nice trip นะครับนี่นะครับที่ Marshall Island นะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองกว่านะครับผมทำเรื่องเช็คอินเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมตัวเดินทางครับไปกับสายการบินนาอูรูแอร์ไลน์นะครับนี่นะ อาคารผู้โดยสารขาออกมีอยู่แค่นี้เองครับนี่นะมีแต่กลุ่มเราทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับ flight นี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปประเทศนาอูรูนะครับเป็นสายการบินที่ผมไม่เคยใช้บริการมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเรียบง่ายมากๆนั่นเองนะครับเขาก็ ต้องขึ้นกับว่าเดี๋ยวเครื่องบินจะมากี่โมงแล้วเราก็จะเตรียมตัวเดินทางไปและสายการบินนี้เป็นสายการบินที่เขาเลื่อนวันทำให้เราอยู่ได้ที่นี่ได้แค่วันเดียวนั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยที่นี่เนี่ยนะครับก็จากที่ผมได้เที่ยวครึ่งวันนะครับก็ไปเที่ยวสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆใน เกาะมาแชลแห่งนี้นะครับก็ได้ดูประวัติศาสตร์ความเป็นมาชีวิตความเป็นอยู่ถึงแม้ว่าที่เที่ยวเนี่ยมันจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่เราได้เรียนรู้นะครับเรื่องของประเทศเล็กๆนะครับประเทศที่มีประชากรแค่ หกหมื่น คนนะครับมีพื้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางกิโลเมตรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราจินตนาการเรานึกไม่ถึงว่าเอ๊ะมันมีประเทศอย่างนี้ด้วยเหรอมันเป็นแบบนี้เหรออะไรเงี้ยชีวิตความอยู่เขาเป็นยังไงความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะฮะก็ทำให้เราได้เรียนรู้โลกกว้างขึ้นว่าโลกนี้ยังมีอะไรอีกมากซึ่งเราไม่รู้นะครับแต่จริงๆที่เที่ยวเองที่นี่ก็ก็ยังมีรอบๆเกาะนะฮะมีจุดดำน้ำสวยๆอยู่นะครับที่นี่มีสกูบ้าไดวิ่งด้วยนะครับแต่มีแค่บริษัทเดียวเจ้าของเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีจุดดำน้ำที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับสำหรับคนที่จะมาหลายๆวันเนี่ยพลาดไม่ได้เลยที่จะไปดำน้ำหรือ snorkel ก็ตามนะฮะเพื่อจะดูเครื่องบินจมนะฮะกับ เรือรบจมมีกระบอกปืนด้วยนะครับผมเห็นจากรูปนะครับก็น่าไปเที่ยวเขาบอกไม่ไกลมากเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าคลื่นมากน้อยเท่าไหร่ก็ถ้ามาอยู่ที่นี่ก็นอกจากเที่ยวชมเมืองแล้วนะครับศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็ได้ไปดูเรือรบนะครับกับเครื่องบินรบตั้งแต่สมัยสงครามโลกที่จมอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะฮะที่น่ามาเที่ยวนะครับก็ได้ประสบการณ์แปลกๆนี่นะครับก็ขอจบคลิปนะครับสำหรับนะฮะหมอสองท่องโลกนะครับในประเทศหรือเราจะเรียกว่าประเทศหมู่เกาะมาแชลนะครับหรือ สาธารณรัฐหมู่เกาะมาแชลก็ได้ครับนี่นะฮะตามชื่อเสื้อยืดที่ผมใส่นี่เลยนะครับนี่ครับ Republic of the Marshall Islands นี่ครับครับโปรดติดตามต่อนะครับใน episode หน้านะครับเรากำลังเดินทางไปที่ประเทศนาอูรูครับ episode หน้าประเทศนาอูรูครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube หมอสองด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและโปรดติดตามคลิปใหม่สนุกๆทุกวันอังคารและวันศุกร์ขอบคุณมากครับ